ค ได้ด้วยครส จริงๆแล้วอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้ยังไม่ได้เข้าครสแต่ เหมือนกับว่าได้กลิ่นอายของการเข้ารหัส โอเคไหมผมก็บอก นั้นผมต้อง turn เขาขึ้นมาเพื่ออะไรครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจในตัวเองว่าเฮ้ยคุณเหมือนคุณไม่ละทิ้งจากทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกตัว แล้วเหลือเพียงแค่ตัวเอง ถ้าไม่รวมเสื้อผ้า เมื่อคุณไม่รวมเสื้อผ้าโอเคนั้นผมต้อง ยันขึ้นไปหน่อยว่าเฮ้ยนั้นคุณเข้าถึงครสแต่ผมติดติ่งไว้คำหนึ่ง มันไม่ใช่ครสตัวที่ชั้นลึกมันเป็นตัวตื้น ตัวนี้แหละครับทำให้ออมซ่าเพื่อนเจิ้นออมซ่าในฝ่ายแม่งับทันทีเลยครับไม่ใช่หมานะครับงับหมายความว่า เธอก็คงจะตามงานของพิธีธรรมอยู่พอสมควรเพราะว่าลักษณะการเขียนนะครับไม่เป็นการเขียน เรียกร้องความสนใจแต่เป็นการเขียนในลักษณะที่ เรียกตามประกบนะครับ ก็เลยอ่ะนั้นผมก็เข้าไปตอบพอตอบเสร็จ เจื้อนอ้อมเจื้อนออมเนี่ยฝ่ายแม่เนี่ยนะครับบอกว่า อ๋อมันเป็นอย่างเงี้ยเหรอแก่นแท้ไม่ใช่ผมเลยรีบบอกไม่ใช่ แต่เราต้องอะไรเราต้องปูทางหรือปั้นให้ฝ่ายพ่อ ให้เขาได้ เฮ้ยให้ความอะไรดีอะ เฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงประมาณนี้อีกนิดนึงนะกำลังจะตั้งไข่แล้วนะ ผมก็เลยใช้คำว่าเข้าถึงครสแต่เข้าถึงในชั้นบอนทอน ซึ่งเจื้อนอ้อมซ่า ยังไม่เข้าใจทั้งหมดผมเขารู้อยู่ ผมก็เลยรีบยิงคลิปไปหนึ่งตัวเพื่อบอก อ้อมซ่าว่าบอนทอนนะครับวันหน้าเดี๋ยวจะจัดการให้ว่าอธิบาย เจื้อนก็รับทราบแล้วก็รับลงเข้าไปในคอร์สผมบอกว่าเอ้ยไม่ต้องคอร์สหรอกเดี๋ยวก็ on เลยเจอกันเสร็จปุ๊บไอเราก็ว่าจบวันนี้ พอจบวันนี้ก็คือเคลียร์ฝ่ายพ่อแล้วนะครับนี่ ฝ่ายพ่อยืนหน้าผาไม่ต้องกล้าต้องกลัวและก็ฝ่ายแม่ก็คือเจื้อนอ้อมซ่าเห็นไหมครับไปดูอะไรไปดูวาร์ปอ้อมซ่าได้นะครับนะ อ้อมซ่าวันนี้นะโอเคไปต่อเสร็จปุ๊บ หลังๆมาผมก็ไม่ค่อยได้สับบ้องให้นี้ผมเดี๋ยวผมว่าวันหนึ่งผมจำให้เพราะว่า วัยของช่วงวัยเจื้อนที่เยาว์วัยกว่า รู้สึกว่าชอบอะไรตรงนี้สายเกม นะครับก็คงจะต้องไปทำให้เรื่องของสับบ้องหรือเขย่ายักษ์ อะไรก็ตามที่เคยทำเพราะมันเป็นต้นทางหรือ ต้นธาตุของธาตุคอรสอนโอเคไหมครับ ชัดเจนเนาะเสร็จปุ๊บพอคิดว่าจะไปเดินทางเอาไงดีก็นึกถึงเมื่อวานนี้รัดเกล้าโดนปลดเจื้อนรัดเกล้าโดนปลดเพราะว่ารัดเกล้าพลาดไม่รู้เขียนอะไรผมจำไม่ได้แล้วโดนปลดจากความเป็นหัวหน้าห้องนะครับ3 อาทิตย์ก็ไม่ว่ากันตรงนั้นเพราะว่า รอเวรกรรมรอไลฟ์ครับ ผมก็เว้ยถ้าเจื้อนรอผมก็ต้องมาว่ะไม่งั้นผมก็ไปแล้วระหว่างนี้ถ้าผมหายไปก็คือผมไปอยู่ใน YouTube กับแฟนเพจนึกออกยัง ชัดเจนเนาะเคลียร์นะอ่ะ สุดท้ายก่อนจากสำหรับที่เหลืออยู่โอ้โหเซ็งเพจเลย ว่ามา ถามเว่ถามเว่ ถามเว่นะ ถามแว่จะสื่อสารอะไรอ่ะลองผ่านตามาหน่อยสิ เดี๋ยวจะ ยับเยินให้อยากเป็นหัวหน้าห้อง เดี๋ยวเรามาดูนะว่าพิงค์บอกว่าอยากเป็นหัวหน้าห้องอ่ะเรามาส่งพิงค์นี่นะดูหน้าดูตาพิงค์นะ เพื่อนเชื่อเราจะยอมไหมให้พิงค์เป็นหัวหน้าห้องดูนะติดตาม49แล้วก็ไม่กดติดตามผมด้วยนะ มีผู้ติดตาม112โอเคอ่ะดูนะครับว่าปิดตัวเองหรือเปล่าอ้าวไม่ปิดตัวเอง นี่โหเป็นผู้มีความกตัญญูรู้คุณด้วยนะครับใช้ได้เลยนะครับเยี่ยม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 ดีมากนะครับ โอเค ก็ สำหรับ หัวหน้าห้องนะครับเดี๋ยวรอเอา อุ้ยขอโทษ เอาคอรสอนมาแลกกันนะครับเอาละไปต่อเดี๋ยวเราจะดูซิว่า ใครที่ผมพูดไปแล้วแล้วผมไม่พูดอีกอันนี้เป็นอันรู้กันได้ไหมว่า แสดงว่าเรามันน้องใหม่ ผมไม่มีสอบผมพูดไปล้านรอบแล้วนะครับโอเคนะ จัดที โอเค ผมไม่สอนนะครับแสดงว่าน้องใหม่โอ้นี่น้องใหม่เพียบเลยพิงค์ เดี๋ยวดูก่อนว่าขอเข้าร่วมอย่างนี้ได้ เชอรี่พันด้า เชอรี่ก็ไม่ได้ add อ่ะไม่ได้ติดตามอ่ะ 3,900 อ่ะ ไปหลังไมค์นะครับสำหรับวันเกิดนะครับไป add และ at sign ด้วยมันเรียกว่า at sign ป่ะไอตัว A เนี่ยตัว A แบบเนี้ยมันเรียกว่าอะไร at sign ป่ะคือยิง add นะบางทีผมไปหาไม่เจอหูหาอยู่2วันนะน้องคนล่าสุดอ่ะ พาเสียนโอเคจบเอาคำนี้ครับก่อนจากนะเดี๋ยวจะเดินทางเดี๋ยวไปเจอกันใน YouTube กับในแฟนเพจนะซึ่งคุณก็ไม่ไปหรอก เดี๋ยวดูก่อนติดตาม ก็ผมเห็นอยู่เนี่ยว่า <laughs> ไม่จะให้ผมดูไหมล่ะนี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเลย นี่ครับ ยังล้นโจ้นอยู่เลย บอกติดตาม ไปต่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมแซวนะผมแซว แต่จำอะ คำว่าพาเสียนมันคืออะไร รัดเก้าอยู่ไหมเนี่ย ไม่เห็นโพสอะไรมาเลย พาเสียนคืออะไร อาเจียนอ่ะทำไม ครีมทำไมหนู อยากเป็นรอง อันนี้แฟนที่คนที่พูด โอ้ รัดเก้าไม่อยู่เฮ้ยง่วงแล้วอ่ะได้เดี๋ยวสั้นๆสั้นๆสั้นๆผมก็ง่วงเหมือนกันแล้วเดี๋ยวไปไกลแล้วมันหลับในตายหาย พาเสียนคือ คอรสอนตัวแท้ ส่วนตัวเทียมคือภาษาครับ จบไหมครับ ภาษาตั้งกฎตามแอลมี่ลอคือรหัส เป็นตัวกลางระหว่างจุด A ไปหาจุด B เหมือนผมกับคุณที่อยู่หน้าจอเนี่ยผมเป็น A คุณเป็น B ผมอยู่ในจอคุณอยู่หน้าจอ ไอตัวกลางที่มันไปด้วยกันเนี่ยไอที่มันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยหรือที่คุณพิมพ์มาเนี่ย ก็คือภาษาซึ่งมันเป็นตัวเทียม ไอตัวแท้มันซ่อนอยู่ในตัวเทียมเข้าใจยัง ก็คือภาเสียนนั่นเองเข้าใจยังเก็ตไหม อย่างเช่นถ้าใครนึกไม่ออกก็ลองนึกคำว่าอย่างนี้ลองใช้คำว่าถ้าเราเป็นโรค ถามว่าคำว่าเป็นโรคฟังให้ดีตัวนี้สำคัญมาจับแยกเลยจะได้เข้าใจง่ายถามว่านะ เป็นโรคมาหนึ่งโรค คำว่าโรคเนี่ยถามว่ามันมีคำอยู่สองประเภทที่เราคนรุ่น ช่วงวัยเกิดทีหลังเนี่ยน่าจะพอเข้าใจกันได้คือคำว่าอะไรครับ รักษาโรค หรือกำจัด โรคครับ ใช้ตัวไหนครับ ใช้ตัวรักษากด1ใช้ตัวกำจัดกด0ครับ รักษากด1กำจัดกด0กำจัดโรคหรือรักษาโรคถ้าเราเป็นโรคครับเชิญครับ get out ถูกต้องเอาไปเลยเจมหัวหน้าห้อง 3,000 ปี ตอบข้อ1รักษาโรคก็แสดงว่า นิวนะ แสดงว่าอะไรแสดงว่าครีมต้องการเป็นโรคอยู่ตลอดเวลา ก็ไม่มีทางที่จะ อะไรครับเปลี่ยนแปลงไปหรือหายไปจากโรคนี้โรคนี่รอเรือนะ ไม่มีทางหายเพราะว่าอะไรก็รักษาอยู่ร่ำไปเห็นไหมครับ ไม่งอนนะไม่งอนนะเห็นนะโห้ยเพื่อนใช้ได้เลยเลือกศูนย์กันเยอะเลยนะครับใช้ได้เลยใช้ได้ใช้ได้ เห็นไหม ก็คือกำจัดโรคออกไปเห็นไหมครับเก็ตนะเก็ตนะ ก็เป็นโรคก็ต้องกำจัดออกสิครับ <laughs> จะมารักษาถ้าหอยดำดอยก็ดอยอะไรล่ะ ชัดเจนจบก็นี่คือโครงสร้างของภาเสียงกับภาษาที่ยกตัวอย่างของคำว่าโรคกับกำจัดกับรักษามาเพราะฉะนั้นเวลาไปเจอคนที่เกิดก่อนหรือใครใช้ภาษาว่าเฮ้ยไปแกโรคนี้รักษายังไง รีบก็สะกิดเลยเฮ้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 ยแกถ้าแกรักษาโรคอ่ะมันก็ไม่หายไปจากตัวแกนะแกต้องกำจัดโรค get out เอามันออกไป ขับมันออกไล่มันออกเหมือนไล่ผีอ่ะผีอ่ะเดี๋ยวก็ได้อ่ะเมื่อกี้ครีมเขาบอกว่าเขาอยากเป็นโรค ถ้ามีผีอยู่ในตัว นี่ เห็นไหมครับถามว่ารักษาผีไว้ให้อยู่ในตัวกับกำจัดผีออกจากตัว เห็นไหม เห็นไหมถ้าเกิดคำว่าโรคเป็นผีชัดเจนนะ โอเคนะเคลียร์ก็สำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากที่อยากจะ ก่อนจะหายไป2วันอาจจะไปเจอกันตามป่าตามเขาถ้าใครได้ติดตาม เกินกว่านี้ก็จะรู้กันว่าผมอยู่ที่ไหนทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ตามหาผมไม่ยากหรอกผมก็กินความอยู่บนแพลตฟอร์มพวกนี้แหละ ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เรางงร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้มันจะได้น่าอยู่ใช่หรือไม่คอรสอน